ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ มีคนอยากชมตอนผลงานที่เสร็จแล้วอ่ะมาดูภายนอกก่อน คันนี้ก็มีขัดไฟหน้าเนาะแล้วก็ทำสีใหม่ แล้วผมก็เลือก เคลือบกราฟิน 10H นะครับ ก็คือเคลือบแก้วตัวใหม่นี่แหละ แต่ผสมแร่กราไฟต์ไปด้วย มีคนถามว่าสรรพคุณมันคืออะไรก็คือ ปกป้องผิวแลกเกอร์ของรถครับ จากปฏิกิริยาทางเคมีต่างๆ ไม่ว่าฝนกรดขี้นกยางไม้ ลดการเกิดคราบฝังแน่นต่างๆ บนผิวของตัวรถนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นกราฟินแบบ RGO ด้วยนะครับ ก็คือ Reduced Graphene Oxide จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าที่เป็นประจุลบบนผิวของตัวรถครับดังนั้นฝุ่นบนอากาศเนี่ยมันมีทั้งประจุบวกและประจุลบนะครับ ฝุ่นประจุลบด้วยกันก็จะไม่จับตัวครับผมจะเหลือฝุ่นน้อยมาก การก่อตัวของฝุ่นน้อยมากครับอ่ะใบปัดน้ำฝนก็เปลี่ยนแล้วเนาะส่วนภายในเนี่ยที่ผมทำไปก็คือหุ้มเบาะหนังใหม่นะครับ ทั้งคันประกับข้างเบาะที่เป็นมือจับโยก ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนฟิล์มเดิมเนี่ยมันหมดสภาพแล้วอะเนาะเพราะมัน 20 กว่าปีแล้ว ผมก็จัดการลอกฟิล์มเดิมแล้วก็ติดใหม่ด้วยนะครับ เบาะที่ทำออกมาแล้วก็จะดูแบบ clean มากๆ ประกับข้างเบาะอันนี้สั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตมาใส่ ส่วน front ก็ใส่หน้าจอ Android เข้าไปครับ คราวนี้ดูหนังฟังเพลง YouTube สบายใจไปเลยนะครับ อ่ะแผงข้างประตูหลุมมือเปิดมือจับภายในก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตเช่นกันมาเปลี่ยนเรียบร้อย ตอนนี้รถสภาพภายในน่าใช้มากๆนะครับ แต่เบาะเนี่ยผมเหลือแค่ 2 แถวนะ เพราะว่าเบาะแถว 3 เนี่ยผมเอาออกแล้ว ผมชอบปั่นจักรยานก็เอาไว้เอาจักรยานขึ้นรถไปปั่นได้นะครับ ให้ดูสภาพแบบละเอียดละเอียดกันไปเลยว่าความสะอาดเป็นยังไง ปัจจุบันรถผมก็ใช้งานอยู่นะครับ ไม่ได้ทำเสร็จแล้วมาจอดนะครับทำแล้วก็ใช้งานจริงนี่ครับ มีโปรเจกต์ต่อไปคือติดเครื่องเสียงข้างด้านหลังเอามาวางไว้ก่อน แต่ยังไม่ได้ติด ตอนนี้ก็เอาจักรยานขึ้นขึ้นลงลงครับ ไปปั่นตามที่ต่างๆ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็หม้อน้ำเดิมทีก็มีรอยรั่วซึมก็เปลี่ยนหม้อน้ำไปด้วย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ท่อยางหม้อน้ำทุกอย่างเปลี่ยนหมด สายพานหน้าเครื่อง everything jingle bell ส่วนช่วงล่างผมพ่นกันสนิมครับ แต่อันเนี้ยมันใช้งานแล้วไม่ได้ล้างอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะมีคราบฝุ่นโคลนบ้างนะครับ ส่วนโปรเจกต์ต่อไปครับก็เป็นเรื่องล้อแม็กแต่งแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ครับ แต่ขับไปก่อนตังหมด